ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะทำยำกุนเชียงนะครับผมพอดีได้กุนเชียงมาจากนครปฐมกุนเชียงเชือกแดงนครชัยศรีนะครับ เราก็เริ่มต้นจากการซอยพริกขี้หนูสวนครับผมวันนี้เราใช้พริกขี้หนูสวนนะครับผม เราซอยพริก เสร็จแล้วเราก็พักใส่ถ้วยไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา แตงกวามาซอยนะครับผม ซอยเราใช้ประมาณสัก2ลูกครับผม ซอยเพื่อปรุง นะครับผม เสร็จแล้วเราก็นำต้นหอม กับกุ้ยช่ายนะครับผมมาซอยครับผมซอยไม่ต้องละเอียดนะครับผมซอยพอห่างนะครับ ครับผมวันนี้เราใช้มะนาวลูกหนึ่งนะครับผม เราซอยไว้ครับ เดี๋ยวเริ่มทำส่วนผสมครับเราใส่ผงชูรสผงนัวไป หน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลไปนิดนึงครับยังไม่ใส่เยอะนะครับผม แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวก็พอประมาณครับไม่ต้องเยอะครับ กะเอาครับให้พอกับกุนเชียงเราครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยครับผมทำน้ำยำไว้ก่อนนะครับ น้ำยำเราจะออกเปรี้ยวนิดๆนะครับผมจะไม่ค่อยเค็มนะครับ แล้วก็จะไม่หวานนะครับเพราะว่ากุนเชียงเราหวานอยู่แล้วครับผม กุนเชียงจะติดหวานนิดนึง น้ำยำเราก็ต้องไม่ทำหวานครับผม มันจะออกกลมกล่อมเลยครับผมเวลาเราปรุงออกมาใส่กับนั่น เราก็ใส่พริกอบไปหน่อยนะครับผมพริกแห้งอบหอมๆครับผม อันนี้เราก็มาซอยกุนเชียงครับผม กุนเชียงน่ากินมากเลยครับผมเนื้อเยอะมากครับผมไม่ค่อยมีไขมันนะครับผม เนื้อแน่นๆเลยครับผม ยำเราอร่อยขึ้นมาก็เพราะได้กุนเชียงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม มันก็ทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นครับ นะครับผม เราซอยกุนเชียงเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถ้วยไว้เลยครับผม เราผัก ลงไปเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำยำราดเลยนะครับผม น้ำยำราดลงไปเลยครับผมผักเราก็ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราจะคนอีกทีหนึ่งครับผม ราดไปครับผม ราดดูพอประมาณนะครับผมบางทีเราทำน้ำยำเยอะเราก็ไม่คนบางทีเราก็ดูกะเอาไม่ต้องราดหมดก็ได้ครับผม ครับผม เราก็คนคนเลยครับผมคลุกเข้าไปคลุกเข้าไปเลยครับผม ตอนคลุกนี่น้ำลายไหลแล้ว คลุกเข้าไปครับผมให้มันเข้าเนื้อเข้าอะไรครับผม เดี๋ยวค่อยมาจัดสวยงามดีครับเราคลุกเข้าไปเลยครับพี่น้องครับคลุกเข้าไป คลุกให้มันเข้าได้รสนะคลุกเสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกอบเราพริกแห้งอบเรามาโรยสักหน่อยให้เพื่อความสวยงามครับแล้วก็โรยด้วยงาดำงาขาวนะครับผมเพิ่มอรรถรสความหอมเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เราก็สวยงาม พร้อมใกล้พร้อมรับประทานได้แล้วครับผม ครับ แค่นี้ก็กลิ่นหอมโลโชยขึ้นมาครับกลิ่นหอมของกุนเชียงครับผมกับน้ำยำกับผัก นะครับผมโอ้โหขึ้นมาแตะจมูกเลยครับผม เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ อย่าอดใจไม่ไหวครับเดี๋ยวต้องลองชิมสักนิดหนึ่งโห ว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับอ้าวโรยงาดำงาขาวไปแล้วครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้ กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ